สวัสดีตอนบ่ายครับผม มาหาปลาไหลเหมือนเดิมครับ มาดูตามเหมืองกับขอบสระครับผม ไปครับผม นี่ลุงครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับ จะแหย่ทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวครับ ว่าเราจะได้ปลาไหลหรือเปล่าบ่ายนี้ ผมไม่รู้ว่ากินหรือยังครับ แต่เห็นปากปลาไหลโผล่ขึ้นมาครับผม เดี๋ยวเราลองมาดึงดูกัน โอ้โอ้ โอ้ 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 น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับ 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 โอ้ย ตัวสวยครับ โอ้ย มันหมานครับผม ตัวแรกครับ รูแรกที่ใส่ไว้ ลอยดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อยู่ครับ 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 โอ้โห น่าจะติดหมิ่นครับ ติดหมิ่นครับ ติดปลายปากครับ โอ้ย มันหมานครับ ตัวที่สองครับ โอ้ย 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 ไม่ได้ด้วยครับ โอ้ย พลาดครับผม ติดปลายปาก โดดไปแล้วครับ กินครับ ตูดหัวทิ่มเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ ติดกระสอบทรายครับผม เดี๋ยวผมขอยกขึ้นก่อนดีกว่าครับ ได้แล้วครับ ติดตายเลยครับ ตูดหัวทิ่มลงไปพันหญ้าอยู่ข้างล่างเลยครับ ติดตายครับผม ตัวที่สองครับ มันหมานครับผม นี่เหมือนดึงออกจากรูไปครับ นู่นครับ อยู่ครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับ ออกไปตายนอกรูเลยครับ มันหมานครับผม ตัวที่สามครับ โอ้ อันนี้ก็กินครับ ขวดหายครับ โอ้ เข้าไปอยู่ในรูครับ โอ้ ขวดเข้าไปอยู่ในรูครับ โอ้โห ติดอะไรไม่รู้ครับผม ขวดเข้าไปในรูเลยครับ เดี๋ยวผมขอแงะ ขอขุดดูก่อนดีกว่าครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ได้ตัวครับ ตัวยังใหญ่เลยครับ โอ้ หมานๆ ครับผม สี่ตัวแล้วครับ โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ รอบบ่ายครับ สี่ตัวครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับ โอ้ หมานครับผม มันหมานครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับ สี่ตัวครับ เสียดายครับผม เสียดายตัวครับ ดึงขึ้นมาแล้วสะบัดหลุดครับ ติดปลายเบ็ดนิดเดียวเองครับผม ตะครุบก็ไม่ทันครับ ก็ได้สี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ บ่ายนี้ครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ